กว่าจะเป็นต้าวฉลามสตรีมเมอร์ที่ได้รางวัลไลฟ์เฟสสองปีซ้อนมาดูกันว่าต้นทุนชีวิตผมจะเป็นแบบไหน ย้อนเวลากลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ และนี่คือบ้านของผมเมื่อก่อน ถ้าให้ลองคิดคนดูคิดถูกแล้วครับ บ้านผมจนครับเมื่อก่อน แต่ผมชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กชอบโดดเรียนไปร้านเกมและไม่เอาเลยเลยนะครับ แต่มันมีจุดพลิกผัน คือผมได้เงินจากลุงตู่นะครับ แล้วผมก็นำไปซื้อคอมเพื่อมา stream เกมในห้องนี้นะครับทุกคน นี่คือคอมของผม แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ เพราะโลกแห่งความจริงเราจำเป็นต้องใช้เงินครับ งั้นผมก็เลยทำความฝันกับความจริงไปพร้อมกันเลยครับ ผมออกมาใช้ชีวิตคนเดียวและทำงานและ stream ก่อนทำงานและเลิกงานนะครับ จนผมมั่นใจว่าอยู่ได้จากการรับงานและการ stream ผมก็เลยออกมา stream แบบเต็มตัว และเลี้ยงครอบครัวและลบคำดูถูกเหล่านั้นได้นะครับ ผมแค่อยากจะมาบอกว่าความจริงกับความฝัน เราสามารถทำมันไปพร้อมกันได้ เพียงแค่เราโฟกัสและวางแผนมันดีๆครับ รู้งี้แล้วรออะไรกันล่ะ กดปุ่มซ้ายมือเพื่อเริ่มไลฟ์กันได้เลยครับ จัดไลฟ์แล้วจัดกันเลยครับทุกคน หรือถ้าคิดไม่ออกว่าจะเริ่มยังไง ลองมาสอบถามสังกัดคีเลฟได้นะครับ ผมมีความรู้อันน้อยนิดอาจจะช่วยอะไรคุณได้นะครับทุกคน แล้วมาเจอกันที่สังกัดคีเลฟ